หัวข้อที่ เก้าจุดห้า แนวทางการใช้สิทธิประโยชน์ของการประกันสุขภาพ หัวข้อการบรรยายประกอบไปด้วย หนึ่ง แนวทางการใช้สิทธิประโยชน์ของการประกันสุขภาพของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หัวข้อที่สอง แนวทางการใช้สิทธิประโยชน์ของการประกันสุขภาพ ของ กองทุนสวัสดิการการรักษาพยาบาลข้าราชการ หัวข้อที่สาม แนวทางการใช้สิทธิประโยชน์ของการประกันสุขภาพของกองทุนประกันสังคม แนวทางการใช้สิทธิประโยชน์ของการประกันสุขภาพ กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ การขึ้นทะเบียน ผู้มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสามารถลงทะเบียนได้ โดยสามารถลงทะเบียนในหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพสุขภาพแห่งชาติ สามารถลงทะเบียนในสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสาขาเขตพื้นที่ต่างๆ หรือสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน สปสช หรือสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของ สปสช ในการเลือกสถานพยาบาล ผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะต้องลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการประจำที่เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ เพื่อเป็นสถานพยาบาลหลักในการรับบริการสุขภาพ สามารถเลือกหน่วยบริการได้ตามความสะดวกในพื้นที่ที่อาศัยอยู่ ทั้งนี้สามารถเปลี่ยนแปลงหน่วยบริการได้ปีละสี่ครั้ง ในการตรวจสอบสิทธิ์ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้โดยโทรศัพท์สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ หรือตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน สปสช ผ่านเว็บไซต์ สปสช หรือสามารถตรวจสอบสิทธิ์ ได้ที่หน่วยบริการในระบบ ประกันสุขภาพแห่งชาติ สำหรับสิทธิประโยชน์ของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ มีสิทธิประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการรักษาพยาบาลทั่วไป ซึ่งประกอบไปด้วยในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยโรค การรักษาพยาบาล การผ่าตัดและหัตถการต่างๆ ค่ายาและเวชภัณฑ์ รวมถึงค่าอาหารและค่า ห้อง ระหว่างพักรักษาตัวในโรงพยาบาล มีสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการ กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด การฟื้นฟูการได้ยินและการพูด การใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยสำหรับคนพิการ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการบริการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะครับ ก็ประกอบด้วยในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการตรวจคัดกรองโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านม การฉีดวัคซีนตามแผนงานการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค การวางแผนครอบครัว การฝากครรภ์และการดูแลหลังคลอดนะครับ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการบริการทันตกรรมนะครับ ก็ประกอบไปด้วยเรื่องของสิทธิประโยชน์การตรวจวินิจฉัยโรคในช่องปาก การขูดหินปูน การอุดฟัน การถอนฟัน การใส่ฟันเทียม บางส่วนชนิดถอดได้ การรักษาโพรงประสาทฟันในฟันแท้ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการบริการแพทย์แผนไทยนะครับ ก็คือในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการรักษาด้วยสมุนไพร การนวดเพื่อการรักษา การประคบสมุนไพร การอบสมุนไพรเพื่อการรักษา สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการบริการเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ กรณีการเจ็บป่วยเจ็บป่วยฉุกเฉิน มีสิทธิรักษาฟรีที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดใน เจ็ด ชั่วโมงแรกนะครับ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของโรคเฉพาะและโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูง ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการรักษาโรคไตเรื้อรัง การล้างไตผ่านช่องท้อง การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม การปลูกถ่ายถ่ายไตเป็นต้นนะครับ การรักษาผู้ป่วยโรค เอช ไอ วี การรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วยเคมีบำบัดรังสีรักษาและการผ่าตัดต่างๆนะครับ การรักษาโรคทาลัสซีเมีย การรักษาโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน การรักษาโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเป็นต้นนะครับ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคองนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสิทธิที่ได้รับการดูแลที่บ้าน การบรรเทาอาการปวด แล้วก็การสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการดูแลด้านจิตใจและและสังคมนะครับ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการบริการสำหรับแรกเกิด ในเด็กแรกเกิดที่มีความเสี่ยงนะครับ โดยในเรื่องของการสิทธิประโยชน์ในเรื่องการดูแลเด็กแรกเกิดที่มีน้ำหนักน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับ แล้วก็สิทธิในเรื่องของการดูแลภาวะทารกแรกเกิดที่มีภาวะวิกฤตนะครับ ในการรับบริการนะครับ การเข้ารับบริการตามปกติจะต้องเข้ารับบริการที่หน่วย บริการประจำที่ลงทะเบียนไว้นะครับ หากจำเป็นต้องได้รับการรักษาเฉพาะทาง หน่วยบริการประจำจะทำการส่งต่อไปยังหน่วยบริการที่รับส่งต่อนะครับ สำหรับในเรื่องของการเข้ารับบริการในกรณีอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ สามารถเข้ารับบริการที่หน่วยบริการใดก็ได้ตามความจำเป็น กรณีฉุกเฉินวิกฤต สามารถเข้ารับบริการ รักษาในโรงพยาบาลใดก็ได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใน เจ็ด ชั่วโมงแรก ตามนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิ์ทุกที่นะครับ การบริการนอกเครือข่าย สามารถเข้ารับบริการที่ หน่วยบริการอื่นได้โดยไม่ได้ ทำไม่ได้รับ การส่งต่อ ยกเว้นกรณีฉุกเฉินนะครับ ในกรณีนี้ผู้รับบริการจะต้องอาจจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะครับ ในกรณีร้องเรียนข้อขอรับเงินนะครับ ในกรณีขอรับเงินช่วยเหลือกรณีได้รับความเสียหายจากการรับบริการ สามารถร้องเรียนขอรับเงินช่วยขอความช่วยเหลือได้นะครับ แนวทางการใช้สิทธิประโยชน์ของการประกันสุขภาพ ระบบสวัสดิการการรักษาพยาบาลข้าราชการ ผู้มีสิทธิประโยชน์หลักประกอบไปด้วยข้าราชการ ลูกจ้างประจำ ผู้รับเบี้ยหวัดและบำนาญ ผู้มีสิทธิประโยชน์ที่เป็นบุคคลในครอบครัว ประกอบไปด้วยบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมาย คู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี สามารถตรวจสอบสิทธิ์ ได้โดยเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง สายด่วนกรมบัญชีกลาง หรือสามารถสอบถามที่ส่วนราชการต้นสังกัดได้ สำหรับสิทธิประโยชน์ของสวัสดิการ รักษาพยาบาลข้าราชการ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทั่วไป ได้แก่ในเรื่องของค่าตรวจวินิจฉัยโรค ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ค่ายาและเวชภัณฑ์ต่างๆ ค่าบริการทางการแพทย์และค่าห้อง ค่าบริการทาง ทันตกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน การรักษาครอบฟัน เป็นต้น ค่าบริการเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษา โรคมะเร็ง การรักษาโรคไตวายเรื้อรัง การรักษาโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด เป็นต้นนะครับ ในการลงทะเบียนระบบจ่ายตรงนะครับ สามารถลงทะเบียนที่ราชการต้นสังกัดหรือกรมบัญชีกลางได้ นอกจากนี้สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Health Welfare นะครับ การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับ การใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงกรณีผู้ป่วยนอกนะครับ ผู้ป่วยจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวที่ทางราชการออกให้นะครับ โดยแจ้งความประสงค์ในการใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงกับสถานพยาบาล โดยไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาล ยกเว้นกรณีค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถที่จะเบิกได้นะครับ กรณีการใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงกรณีผู้ป่วยในนะครับ ก็คือสามารถที่จะแจ้งความประสงค์ใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงกับสถานพยาบาลได้เลยนะครับ สถานสถานพยาบาลจะมีการตรวจสอบสิทธิ์และเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลจากกรมบัญชีกลางโดยตรง ผู้มีสิทธิ์อาจจะต้องชำระค่าใช้จ่ายส่วนเกินนะครับในในรายการที่ไม่สามารถที่จะเบิกได้ การเบิกจ่ายโดยใบเสร็จรับเงิน ซึ่งผู้ใช้บริการจะสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลก่อน เพราะหลังจากนั้นจะรวบรวมใบเสร็จรับเงินและใบรับรองแพทย์ ยื่นเอกสารเพื่อขอเบิกค่ารักษาพยาบาลที่ส่วนราชการต้นสังกัดนะครับ กรณีค่ารักษาพยาบาลเกิน ห้าหมื่น บาท จะต้องมีเอกสารประกอบเพิ่มเติมตามที่ได้กำหนดไว้นะครับแนวทางการใช้สิทธิประโยชน์ของการประกันสุขภาพกองทุนประกันสังคม การขึ้นทะเบียน นายจ้างจะเป็นผู้ดำเนินการขึ้นทะเบียนให้ลูกจ้าง ที่ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ในกรณีที่ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นผู้ดำเนินการขึ้นทะเบียนด้วยตนเองนะครับ ในกรณีผู้ประกันตนซึ่งเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระจะต้องสมัครด้วยตนเอง การเลือกสถานพยาบาล ผู้ประกันตนสามารถเลือกสถานพยาบาลประจำได้หนึ่งแห่ง จากรายชื่อสถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดไว้นะครับ กรณีเปลี่ยนสถานพยาบาลนั้นสามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ปีละหนึ่งครั้งนะครับ ในช่วงเดือนกรกเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี กรณีย้ายที่อยู่หรือย้ายที่ทำงาน สามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ตามความจำเป็น การตรวจสอบสิทธิ ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบสิทธิประกันสังคมได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบผ่านสายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก แอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม สำนักงานประกันสังคมทุกแห่ง สิทธิประโยชน์ ของกองทุนหลักประกันสังคม ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตราย สอง สิทธิประโยชน์ในเรื่องของกรณีคลอดบุตร สาม สิทธิประโยชน์ในเรื่องในเรื่องของกรณีทุพพลภาพ สี่ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของกรณีการตาย ห้า สิทธิประโยชน์ในเรื่องของกรณีสงเคราะห์บุตร สิทธิประโยชน์ในเรื่องของกรณีชราภาพ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของกรณีการว่างงาน การรับบริการ การรับบริการที่สถาน พยาบาลตาม บัตรที่รับรองสิทธิ์ไว้นะครับ โดยการแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรรับรองสิทธิการรักษาพยาบาล โดยไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาล ยกเว้นกรณีค่าห้องพิเศษหรือค่าบริการพิเศษอื่นๆ การรับบริการกรณีอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน กรณีอุบัติเหตุสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาล ในสถานพยาบาลใดก็ได้ภายใน ยี่สิบเจ็ด ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยไม่ต้องสำรองจ่าย กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินสามารถเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้ การรับบริการกรณีทันตกรรม สามารถใช้บริการที่คลินิกทันตกรรมหรือโรงพยาบาลที่ให้บริการทันตกรรม สามารถเบิกค่าบริการทันตกรรมได้ตามที่ได้ ได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อปี ในกรณีใส่ฟันเทียม สามารถเบิก ได้ตามอัตราที่กำหนดไว้ แต่ไม่เกิน ห้าพัน บาทในระยะเวลา ห้า ปี การรับบริการกรณีฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ป่วยที่ต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ สามารถเข้ารับบริการได้ตามที่แพทย์สั่ง สามารถเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายได้ตามที่จ่ายจริงตามความจำเป็น